รักบังอ่อนแต่ตัวน้องบังอ่อนไม่รักใครบ้างดอกนะ พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวคนเดียว น้องสาวคนเดียวไม่รักใครขอบอกไว้ก่อนเออ อะไรของมึงวะเอา อืมอืม
ปึ๊บอืม
เพลงยังไม่จบเลย เลยกูลืมเลยป่ะทีนี้
เอาเอาลืมละ
อืม
เอาจูนใหม่จูนใหม่จูนใหม่
อืม
พี่ทำนาปลูกข้าว
เออ รักน้องสาวแก้มเร
อืมโอืเคโอเค
อ น้องก็ทำนาเกลื
อืม
อ เรามารักพี่มาก่อน
อือหือ
พี่ทำนาปลูกข้าว
จะจบไหมว่าเพลงนี้
รักน้องสาวจริงๆซะก่อน ขออ้อนวอนให้น้อง
นี่หนุ่มนักข้าวสาวเนื้อเกลือไปเอาเนื้อมาจากไหนวะเนี่ย
รักพี่บ้างสักคำ
โอ้โหสุดยอดเลย
จะจะจริง
เออโอ้
จะจริงจะจริงจะจริงจะ
โอ้ โอ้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 
จะจริงจะ
จึงจึงจึง
มะทนาเลย
จึงจึง